เอ้า คือนิ่งครับผม มันตายแล้ววะ เฮ้ย เอ้ย หนูบ่ หนู หนูบ่ หนูบ่ มาใส่หม่องนี้ดูครับผม พ้อหนูอยู่แถวนี้ มันแล่นหลายครับผม มันมาหากินไข่เป็ดครับ หนูท้องขาว หนูพุกหลายเด้อพี่น้อง โอ้ย เป็ดสิไข่บ่เนาะ มารบกวนเป็ดเด้อนี่ ยามเช้าเขาก็สิได้มาเบิ่งครับผม ตอนนี้ โอเค บ่ต้องปิดครับผม โอ้ย มะเขือเทศหล่น ไปครับพี่น้อง พ้อกันคลิปต่อไปครับผม ดักหนู ตัวนี้ วอร์ม วอร์ม ลองให้พี่น้องได้เบิ่งครับ มันสิเช้าแล้วพี่น้อง เดี๋ยวมันสิบ่ถืกหนู หมาน หมานอยู่พี่น้อง หลังสุดท้ายครับพี่น้อง หนูมันมาโกยข้างล่างครับ เรียบร้อยครับผมพี่น้อง เดี๋ยวค่อยมายามยามเช้าครับ นี่ก็ตี 4:30 แล้วครับผม หมานๆ ปลาอยู่ครับพี่น้อง ไป ครับผมพี่น้องเอ้ย กรงมาใส่ไว้ที่ฉันนะครับผมเนาะ นำหาก็บ่พ้อครับผม ตาย กรงดักหนูครับผม ใส่ไว้แต่คืนวานครับ <coughs> หลังแรกแหกหมาน โอ้ย หมาสี่แม่เลยพี่น้องเอ้ย มันบ่เข้าครับผม มันบ่เข้ากันบ่โอเค โอ้ย เฮ็ดหยังก็บ่ได้เรื่องได้ราวเด้อพี่น้องเอ้ย เซ็งไปแล้วครับผม ครับพี่น้องไป อีกหลังนึงอยู่ข้างหน้าครับผม ในคุ้งห้วยครับพี่น้อง มาไปเลยครับผม เราไปจัดเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใดครับผม บ้า พี่น้องเอ้ย ใส่อีกกรงหนึ่งอยู่เนาะพี่น้อง ไปถืกทางบ่เนาะ โอ้ย สงสัยถืกกบผมว่า ละจังว่า เปิดผ้ากั้ง นี่จ้ะพี่น้อง เปิดผ้ากั้งเสยครับผม ละจังว่า เปิดผ้ากั้ง แหกบ่หมาน โอ้ บ่ถืกดึงไว้พี่น้องเอ้ย กะสิได้กะบินมาคือนกเจ้า โอ้ย พี่น้องเอ้ย ลมหายใจแค่ชั่วครู่ ชีวิตเฮาครับผม ชีวิตมันสั้นนักพี่น้องเอ้ย ชีวิตบ้านเฮามันสั้นนัก สู้ไปครับผม สู้ไปเรื่อยๆ ครับ ถืกต้มเลยพี่น้องเอ้ย บ่มาบริโภค บ่มาแดกเลยพี่น้องเอ้ย ชีวิตมันเศร้าพี่น้องเอ้ย อย่าเป็นเทวดาบนฟ้าเด้อพี่น้องเอ้ย เฮ็ดหยังก็บ่หมานบ่หยังเนาะ ชีวิตนี่ โอ้ ไปพี่น้อง มาสิตื่น สิบ่ได้กินไข่กินหยังมัน อันใดก็บ่ได้พกพามาเลยพี่น้องเอ้ย ปงละ พอได้สิขาก็ขาเลยครับ เมื่อยพี่น้อง สู้ๆ กันเด้อครับผมพี่น้องเอ้ย สมัยสมัยนะครับผม อายุ วรรณะ สุขะ พละ ขอให้มีความสุขความเจริญในหน้าที่การงานครับผม พี่น้องทุกผู้ทุกท่านครับผม เฮงๆ รวยๆ กันครับ ผมก็มื้อนี้ก็เห็นดวงจันทร์ขึ้นมาแล้วก็อยากเป็นเทวดานางฟ้าอยู่เทิงสวรรค์ครับผม แล้วแต่บุญแต่กรรมครับพี่น้อง ครับผม ยามมาแล้วสองกรงครับผม เหลืออีกสองกรงพี่น้อง กรงดักหนูครับผม 3-4 มื้อ มื้อที่สี่แล้วครับผม จั่งใดน้อ เอ้า คือนิ่งครับผม มันตายแล้ววะ เฮ้ย เอ้ย หนูบ่ หนู หนูบ่ หนูบ่ โอ้ย กระแตครับ โอ้ โอ้ กระแต กระแต เอาไปบ่ได้ครับผม ผมดักหนูนะครับพี่น้อง บ่ได้ดักกระแตเลยครับ โอ้ ถืกเสย ไป โอ้โห อีกหลังหนึ่งครับพี่น้อง ไป ไปกันครับพี่น้อง โอ้ย อากาศหนาวๆ สิพี่น้องระวังเด้อครับผม เย็นเจี๊ยบเลยครับ ระวังโรคระวังหยังกันเนี่ยครับ มันมากับความเย็นความร้อนก็ไปได้ครับผม โควิด โอ้ย โควิดครับผม อีกหลังหนึ่งครับพี่น้อง คุณ จะได้ใส่ติ่มไว้ 3 มื้อครับ 3 มื้อ 3 คืนเหรอ บ่ได้มาเบิ่งครับ มาเบิ่งอยู่มื้อก่อนนั่นบ่ถืก มื้อวานครับพี่น้อง นั่นแหละครับผม หลังหนึ่งอยู่ข้างหน้าครับ ตีด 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 น่าจะไปเอาเลื่อยครับผม เฮ้ย หายพี่น้อง งานเข้าแล้ว โอ้ย ซวยครับบัดนี้ องค์ซื้อมาใหม่อีกจำนะ ไป โอ้ ได้กินบ่ได้มาเอา ไปโทษเขาก็บ่ได้นะพี่น้องเนาะ ตาย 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 พวกมาหว่านแหบ่ โอ้ย พี่น้อง โอ้ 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 ต้องไปหาซื้อมาใหม่แล้วครับผม เอาเด้อพี่น้อง ฝากติดตามคลิป ฝากติดตามผลงานด้วยครับพี่น้อง ถือกระแตครับ เอา บ่คิดว่าฝันว่าจะถือกระแต ใส่ไว้ยามเว็นเนาะ ให้มากินยามเว็นนะครับพี่น้องเนาะ ไป